กรมเจ้าท่าคือผู้ดูแลและบำรุงรักษาร่องน้ำทางเรือเดิน ขุดลอกคลอง แก้ปัญหาร่องน้ำตื้นเขิน เพื่อการสัญจรทางน้ำได้สะดวกปลอดภัย ปัญหาและอุปสรรคในทางเรือเดินมีมากมายหลากหลายไม่ว่าจะเป็นร่องน้ำตื้นเขิน น้ำท่วมในฤดูน้ำหลาก วัชพืชผักตบชวา กีดขวางร่องน้ำ ร่องน้ำชายฝั่งทะเลพื้นที่ป่าชายเลนไม่สามารถนำเรือเข้าหรือออกร่องน้ำได้ นี่คือภารกิจของกรมเจ้าท่าที่คอยดูแลแก้ไขปัญหาเพื่อประชาชนเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ทางกรมเจ้าท่าจึงมีโครงการดูแลพี่น้องประชาชนทั่วทุกภูมิภาคอย่างทั่วถึงในการปรับปรุงบำรุงรักษาร่องน้ำแก้ไขปัญหาร่องน้ำตื้นเขิน การสัญจรทางน้ำได้สะดวกปลอดภัย เพื่อแก้ปัญหาด้านสังคมและเศรษฐกิจของประชาชนในพื้นที่ เพื่อประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับหลังการขุดลอกคูคลองหรือร่องน้ำ อีกทั้งเรื่องการเดินเรือและการใช้ร่องน้ำให้ได้รับความสะดวกปลอดภัยตลอดเวลา โดยมีเรือใช้บริการร่องน้ำประกอบด้วยเรือประมงขนาดเล็กและขนาดกลาง รวมทั้งสร้างรายได้ให้กับประชาชนที่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการประมง การท่องเที่ยวและกีฬาทางน้ำ สร้างความสุขความอบอุ่นให้กับครอบครัว ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืน โดยมีการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2567 แล้วในหลายพื้นที่ อาทิงานขุดลอกร่องน้ำท่าเรือบ้านแหลม หินท่าที่ 1 และท่าที่ 2 ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต งานกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในพื้นที่ตำบลอุทัยใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี และตำบลธรรมมูล จังหวัดชัยนาท การประชาสัมพันธ์ก่อนการขุดลอกโดยลงประชามติจากชาวบ้านในพื้นที่สอบถามความพอใจที่ทางกรมเจ้าท่าจะมาปฏิบัติงานในพื้นที่ตำบลป่ามะค่า อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร การขุดลอกร่องน้ำทุ่งครกตำบลคลองพลอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นั่นเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินเรือการระบายน้ำการอุปโภคบริโภคและเพิ่มพื้นที่รับน้ำเพื่อใช้ในภาคเกษตร จากการขุดลอกเรือสามารถเข้าและออกร่องน้ำได้ตลอดเวลาเรือสามารถจอดหลบคลื่นลมมรสุมและยังส่งเสริมอาชีพประมงการท่องเที่ยวในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงการบำรุงรักษาร่องน้ำลดสิ่งกีดขวางเพิ่มพื้นที่ระบายน้ำซึ่งโครงการดังกล่าวจะมีประชาชนได้รับประโยชน์จากการขุดลอกประมาณ300 ครัวเรือน การปฏิบัติงานขุดลอกแม่น้ำท่าว่าตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีได้ดำเนินการขุดลอกพัฒนาและบำรุงรักษาร่องน้ำทางเรือเดินเพื่อความสะดวกและปลอดภัยเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินเรือการระบายน้ำการอุปโภคบริโภคและเพิ่มพื้นที่รับน้ำเพื่อใช้ในภาคการเกษตรให้แก่ประชาชน ดังนั้น พันธกิจของกรมเจ้าท่าคืองานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำให้ความรู้และความเข้าใจแก่ประชาชนเรื่องการใช้ประโยชน์ในลำน้ำร่องน้ำทางเรือเดินความปลอดภัยในการใช้ลำน้ำร่วมกันและการสัญจรทางน้ำได้สะดวกปลอดภัยนี่คือ ภารกิจเหนือสิ่งอื่นใดกรมเจ้าท่าเพื่อประชาชน